สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี เอฟ ซี ช่องกิกี้ทุกคนนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิป อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวคนเลี้ยงนกจังหวัดมหาสารคามค่ะ และคลิปนี้นะคะ มีเพื่อนๆของเรานะคะ ซึ่งเป็นมือใหม่หัดเลี้ยงนกค่ะ สนใจอยากจะเลี้ยงนกแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนะคะ อยากจะได้น้องนกน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ อยากจะได้น้องนกหงส์หยกน่ารักแบบนี้ วันนี้กิกี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเตรียมความพร้อมเพื่อให้เราได้น้องนก ที่เป็นผลผลิตจากการเลี้ยงนกนะคะ แบบนี้ค่ะ อย่างกรงนี้นะคะมีลูก มีลูกนกห้าตัวเลยนะคะทุกคนในรังนี้ค่ะ ซึ่งอายุน้องนกก็ประมาณ ยี่สิบ วันนะคะ ส่วนน้องนกกลุ่มนี้นะคะ อายุน้องนกก็ประมาณไม่เกินหนึ่งสัปดาห์นะคะ ก็กำลังมีลูกตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากจะมีลูกนกนะคะ เพื่อนๆก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม โดยเฉพาะรังน้องนกค่ะ ซึ่งวันนี้กิกิจะพาทุกคนมาดูรังที่เราเลือกใช้ ซึ่งเป็นรังมะพร้าวนะคะ ปกติแล้วเนี่ยรังน้องนกที่คนเลี้ยงนกกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น รังมะพร้าวหรือกล่องนะคะ หรือกล่องที่เป็น กล่องไม้ก็สามารถที่จะใช้เป็นรังให้น้องนกหงส์หยกได้ค่ะ แต่เนื่องจากว่าที่บ้านของกิกี้นะคะ ก็ถนัดใช้รังมะพร้าวนะคะ ดังนั้นก่อนที่เรา จะเตรียมความพร้อมนะคะ เราก็ต้องมาเช็คพ่อแม่พันธุ์น้องนกก่อนค่ะ ว่าพ่อแม่พันธุ์น้องนกนะคะ ที่เราจะจับเข้าคู่กันนะคะ ซึ่งการเลือก นกที่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์เนี่ยเราก็สามารถที่จะให้น้องนกเลือกคู่กันเองนะคะ หรือเราจะเลือกให้น้องนกเข้าคู่กันนะคะ ซึ่งวิธีการเนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งยากค่ะทุกคน ถ้าเรามีกรงนะคะ มีกรง ซึ่งกรงที่เราใช้เนี่ยก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน เหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับการเลี้ยงนกที่จะต้องผลิตลูกนกนะคะ ดังนั้นเนี่ยกรงนี้นะคะก็สามารถที่จะใส่รังนกได้นะคะ ซึ่งอาหารที่เราต้องเตรียมให้รังให้นกก็คือ เมล็ดมิลเลตมีน้ำนะคะ นี่คือเมล็ดมิลเลตจะใช้แบบสีขาวหรือว่าสีผสมก็ได้นะคะทานน้องนกสามารถกินได้ทั้งสองแบบค่ะ แล้วก็มีน้ำดื่มที่สะอาดนะคะ แล้วก็มี ข้าวโพดหรือกะเพรา หรือฟ้าทะลายโจรนะคะ ที่ที่บ้านกิกกี้ก็ เลือก อาหารน้องนกที่หาได้ง่ายๆค่ะ อย่างดอกบานไม่รู้โรยป่าหญ้าขนนะคะ ตะไคร้นะคะ เราก็ให้น้องนกได้กินหมุนเวียนสลับเปลี่ยนกันไปค่ะ ซึ่งกลุ่มนี้นะคะกิกกี้จะเลือกนกสองตัวนี้นะคะ มาไว้ในกรงนี้เพื่อที่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ค่ะ เพราะว่านกตัวที่เป็นแม่พันธุ์เนี่ยเป็นนกตาแดงนะคะ ซึ่งนกตัวผู้เนี่ยเป็นนกที่กิกกี้ชอบมากๆเลยค่ะ กิกกี้เลยจับน้องนกเข้าคู่กันเองนะคะ กลุ่มนี้นะคะเป็นอีกกลุ่มที่เรา รอให้น้องนกเข้าคู่กันนะคะ ซึ่งดูจากพฤติกรรมน้องนก กรณีแบบนี้คือสวยเลือกได้ค่ะทุกคน มีนกตัวผู้สองตัว มีนกตัวเมียหนึ่งตัว ถ้ากรณีแบบนี้นะคะ น้องนกก็จะเลือกตัวที่ตัวเองชอบนะคะ ก็จะพยายามไล่จิกตัวที่ไม่ชอบนะคะ ดังนั้นเนี่ยวิธีการปล่อยให้นกเลือกคู่กันเองเนี่ยก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะได้พ่อแม่พันธุ์นกสวยๆ ก็ต้องจับแยกไปไว้อีกกรงให้อยู่แค่สองตัวนะคะ น้องนกก็จะปรับตัวแล้วก็จะเรียนรู้ ในการเข้าคู่กัน เพราะว่าอายุได้ ถ้าอายุได้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเข้าคู่กันอย่างอัตโนมัตินะคะ ถ้าเราเลือกน้องนกเพื่อที่จะจับคู่เพื่อที่จะมีลูก มีสีที่หลากหลายนะคะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเราก็จะได้นกสวยๆเกิดขึ้นจำนวนมากค่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะ เพื่อนๆที่กำลังเลี้ยงนกนะคะ โดยเฉพาะมือใหม่หัดเลี้ยงค่ะ ก็ต้องเตรียมกรงเตรียมรังมะพร้าวนะคะ เพื่อที่จะให้น้องนกของเรานะคะ ได้ออกไข่กกไข่แล้วก็เลี้ยงลูกค่ะ เรื่องน้ำเรื่องอาหารเนี่ยนะคะ ก็ต้องดูแลนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ น้องนกจะเข้าคู่กันเนี่ยนะคะ เราก็ยังไม่ต้องให้อาหารอย่างอื่นนะคะ อย่างเช่นข้าวโพดเนี่ยกิกกี้ก็ยังไม่ให้นะคะ ก็จะให้ข้าวโพดในช่วงที่กำลังเลี้ยงลูกตัวอ่อนๆ หรือว่ากำลังป้อนลูกนะคะ ช่วงนี้ก็จะให้กระเพรา ให้ฟ้าทลายโจร ให้หญ้าขนนะคะ หรือแม้แต่ดอกบานไม่รู้โรยป่า เพื่อเป็นอาหารให้กับน้องนกค่ะ แต่อาหารหลักๆก็คือเมล็ดมิลเล็ตนะคะ เพื่อนๆอาจจะผสมข้าวเปลือกได้ค่ะ ก็เป็นการลดต้นทุนนะคะ ส่วนเรื่องน้ำเนี่ยขอบอกเลยค่ะว่าต้องใส่ใจเป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะว่าถ้าน้ำดื่มไม่สะอาดก็อาจจะส่งผลเสียต่ออ่า น้องนกท้องเสียหรือว่าน้องนกเจ็บป่วยได้นะคะ ดังนั้นอะเรื่องอาหารโดยเฉพาะเรื่องน้ำเนี่ยสำคัญมากๆค่ะ และนี่ก็คือน้องนกที่เราจับเข้าคู่กันนะคะ ดูจากการ ปฏิสัมพันธ์หรือว่าการอยู่ด้วยกันเนี่ยน้องนกก็คงจะมีไข่ให้เราเร็วๆนี้นะคะ ซึ่งคลิปต่อไปกิกกี้ก็จะมาอัปเดตให้ดูต่อไปค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ